สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 14 เดือน 6 วันพุธ 2566 กับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับวันที่ 14 มื้อนี้วันพุธเนาะจ้าแอดจอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยเนาะสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะจ้าแอดจอยทำไปแอดจอยสิลงให้2สูตรเนาะจ้าสูตรแรกลงไปแล้วเนาะจ้าถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC ท่านใดสนใจหรือว่าหา แนวทางรัฐบาลไทยบ่เจอก็สามารถย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าส่วน รัฐบาลไทยสูตรที่2เจอกันวันที่15เนาะจ้าสิได้ตัวใดอันนี้ก็ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าสำหรับผลของวันที่13จากกับฮานอยสูตรแยกนอย สำหรับนอยเฉพาะกิจของเฮา พลาดไปเนาะจ้า สำหรับหน่วยพิเศษของเฮามื้อนี้ก็พลาดไปเนาะ สำหรับหน่วยปกติผลออก66107สำหรับหน่วยปกติของเฮาจับคู่เข้าไปที่70ล่างออก07เด่น7วิ่งรูด7มาจ้าสำหรับหน่วย VIP ของเฮาเขาเด้งรูดเก้าเนาะจ้ามาเด่นรูดเก้าเนาะเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามา89เนาะจ้า389 79 78เนาะจ้าโอ้โหจับคู่พลาดไปเนาะจ้า ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามเนาะจ้าสำหรับฮานอยของวันที่13จากเขาหน่วยปกติสายวิ่งสายรูดของเฮาก็สิได้หน่วย VIP ด้วยเนาะจ้า8998จะตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่14จ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้าแอนจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเลขมีเขามีหลุดผิดพลาดประการใดอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่ แนวทางเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่3กับ9เด่น3วิ่งรูด3จับคู่3 4 3 5 3 6 3 7 3 8เด่น9วิ่งรูด9จับคู่90 91 92 93 94สำหรับหน่วยพิเศษ1กับ8 สำหรับฮานอยของวันที่13นี่ แนวทางของเฮาอย่างที่แอดจอยอธิบายไปเนาะว่า เด่นชนเนาะจ้าได้เด่น4โซน5โซนเนาะจ้าเบิ้ลมา00กับ77เนาะถ้าพี่น้อง FC กันเบิ้ลรูดเบิ้ลนี่คือ2น้อยเนาะจ้าสำหรับเลขเบิ้ลเนาะจ้า สำหรับพิเศษ8กับ1เด่น1วิรุธ1จับคู่12 13 14 15 16เด่น8วิ่งรูด8จับคู่89 80 81 82 83สำหรับน้อยปกติอยู่ที่5กับ7เด่นหาวิรุธหาจับคู่มี56จ้ะ57 58 59 50สำหรับเด่น7วิ่งรูด7จับคู่78 79 70 71 72สำหรับน้อยรอบสุดท้าย VIP อยู่เด่นวิ่งรูดอยู่ที่2กับ6มือนี่บ่มีตัวชนเนาะจ้ะเด่น2วิ่งรูด2จับคู่23 24 25 26 27 6มี67 68 69 60 61สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า VIP เน้นอยู่ที่68 68 60 27 26 71 70 58 57 83 82 15 14 92 93 37กับ35จ้า สำหรับแนวทาง ฮานอยของมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าหากเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ แอดจอยลงให้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า